สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสืบสวนลึกลับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของคนดังคนหนึ่ง ในอดีต ถ้าพูดว่าคุณรู้จักกับคนดังหรือคนชั้นสูงนั้น ว่ามีความสัมพันธ์เป็นญาติหรือคนสนิทนั้น คงต้องมีใบรับรอง หรือมีหนังสือรับรอง มายืนยันว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความจริง และปัจจุบันด้วยการพัฒนาของอินเทอร์เน็ต สิ่งที่คุณต้องมีก็คือรูปถ่ายบนโซเชียลมีเดียที่จะสามารถเล่าเรื่องราวที่แตกต่างได้เป็นร้อยเวอร์ชัน เมื่อก่อนผู้อ่าน 1,000 คน สร้างฐานข้อมูลได้พันข้อมูล แต่ปัจจุบันมันได้พัฒนาเป็นบัญชี IG กว่าพันบัญชี ก็จะมีเน็ตไอดอล 1,000 คน และตัวเอกในเรื่องราวของวันนี้ ชื่อว่าแอนนา เดลวีเป็นคนดังคนหนึ่งที่อยู่บน IG เธอมีผู้ติดตามเกือบ 70,000 คน เธอเป็นคนดังบนโลกออนไลน์ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2560 ย่านโซโฮ ที่พลุกพล่านในเขตเมืองแมนฮัตตันในนิวยอร์ก แผนกต้อนรับ ของ Eleven Harvard Hotel ที่เพิ่งเปิดใหม่ มีหญิงสาวคนหนึ่งหยิบธนบัตร$100ออกมาให้กับเนฟ พนักงานบริการ เธอยิ้มมุมปากเล็กน้อย ผมแดงยุ่งฟู สวมแว่นตากันแดดหนาสีดำ ถามเนฟด้วยสำเนียงยุโรป อาหารอะไรที่ดีที่สุดในย่านโซโฮนี้ เงิน$100คือทิปที่ให้กับเนฟ แม้ว่าแขกของโรงแรมแห่งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนรวยชั้นสูง แต่การยื่นทิปให้เนฟ$100ทำให้เนฟอึ้งไปเลย ทำให้เนฟนึกไม่ถึงคือ หญิงสาวที่ชื่อแอนนา เดลลี่คนนี้ เธอต้องการเข้าพักในโรงแรมนี้เป็นเวลา1 เดือน เธอจองห้องสวีทขนาดกลาง ราคาต่อคืนราว 400 เหรียญสหรัฐ จากหน้าต่างของห้องชุดขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นถนนที่เรียงรายไปด้วยร้านแบรนด์หรูในเขตโซโฮ ปกติจะมีแต่เศรษฐีจึงสามารถเข้าพักได้นานขนาดนี้ 1 เดือนต่อจากนี้เนฟก็ได้เจอเธอบ่อยขึ้น แอนนาบอกเนฟว่า เธอมาจากประเทศเยอรมนี พ่อของเธอมีกิจการโรงงานผลิตแผงโซลาร์เซลล์ เธอเป็นผู้สืบทอดกิจการทั้งหมดของครอบครัว มีกองทุนรวม 60 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่เงินก้อนนี้ต้องรอจนถึงเธออายุ 26 ปี จึงจะเบิกออกมาใช้ได้ ดังนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดตอนนี้เธอต้องชำระด้วยเงินสดเท่านั้น แม้จะฟังดูแปลกๆ แต่เนฟก็เชื่อ เพราะเหตุนี้แอนนาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมาก ไม่ว่าจะเป็นคนขับอูเบอร์ บริกรในร้านอาหาร หรือผู้ดูแลห้อง ทุกคนต่างได้ทิป$100จากเธอ บริกรรีบแย่งกันยกกระเป๋าของเธอขึ้นชั้นบน และยังมีการทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้อีกด้วย ห้องของเธอเต็มไปด้วยถุงช้อปปิ้งแบรนด์ดังมากมาย มีของมากมายที่ยังไม่ได้เปิด แอนนายังดีต่อเนฟมาก ยังชวนเนฟนวดเท้าและทำเล็บ พาเนฟเข้าคลาสฟิตเนสกับเทรนเนอร์ส่วนตัว ตอนไปคลาสฟิตเนสด้วยกัน เนฟเห็นแอนนากับตา เธอหยิบเงินสดออกมาเป็นจำนวน 4,500 ดอลลาร์ จ่ายค่าคอร์สเรียน แอนนายังชอบนั่งในร้านอาหารหรูของโรงแรม และจัดปาร์ตี้มื้อเย็น แขกที่เข้าร่วมงาน มีนักกีฬา ศิลปิน และคนดังมากมาย ครั้งหนึ่ง เนฟไปงานเลี้ยงร้านอาหารเห็นไอดอลในวัยเด็กของเธอที่แสดงหนังเรื่อง Home Alone นำแสดงโดยแมคคอเลย์ คาร์กินตอนพักในโรงแรมหรูเธอใจกว้างมากชอบจัดดินเนอร์และพบปะคนดังในสายตาของเนฟเฟ่แอนนาทำให้คนดังเหล่านั้นพอใจยกเว้นเนฟยังมีอีกคนที่เชื่อว่าแอนนาเป็นคนดังมั่นใจอย่างไม่ลังเลเธอเป็นบรรณาธิการของนิตยสาร Vanity Fair ราเชล วิลเลียมเธอกับแอนนารู้จักกันที่งานปาร์ตี้ราเชลกล่าวในการให้สัมภาษณ์ในภายหลังเธอสวมรองเท้าแตะกุชชี่เธอสวมแว่นซิลีนเดินเข้ามาในชีวิตฉันโชว์ให้เห็นความทรงเสน่ห์ไร้ความกังวลใช้ชีวิตในโรงแรมหรูเพียบพร้อมด้วยร้านอาหารระดับ high-end และห้องซาวน่าอินฟราเรดจากนั้นราเชลและแอนนากลายเป็นเพื่อนซี้ที่แยกจากกันไม่ได้ทั้งสองมักจะทำสปาความงามด้วยกันเชิญเทรนเนอร์ร้านอาหารหรูในโรงแรมแอนนาเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลังจากนั้นไม่นานแอนนาชวนราเชลไปโมร็อกโกด้วยกันพักร้อน6วันราเชลตกลงอย่างง่ายดายสองคนได้เข้าพักในวิลล่าที่สุดหรูพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวและพ่อบ้านทำเล็บครั้งละ$400ทำสปา$800ดื่มไวน์ที่ส่งโดยตรงจากฝรั่งเศสและแชมเปญที่แพงที่สุดยิ่งไปกว่านั้นยังเรียกเฮลิคอปเตอร์มารับส่งที่สนามบินคาซาบลังกา ราเชลหลงกับความร่ำรวยและมั่งคั่งที่แอนนามอบให้เธอ เธอไม่เคยมีชีวิตแบบนี้มาก่อนที่จะพบกับแอนนาในฐานะบรรณาธิการนิตยสารทั่วไป เธอไม่เคยคิดมาก่อนสิ่งที่ราเชลระแคะระคายคือเมื่อทริปนี้จบลง และต้องจ่ายบิล บัตรเครดิตของแอนนากลับรูดไม่ได้เธอเกลี้ยกล่อมให้ราเชลออกให้ก่อนและสัญญาว่าจะคืนเงินให้เธอทันทีหลังจากกลับถึงนิวยอร์กราเชลจำใจจ่ายบิล 62,000 เหรียญสหรัฐ มันมากกว่ารายได้ของเธอทั้งปีจากการทำงานเป็นบรรณาธิการ หลังจากกลับถึงนิวยอร์กแอนนาไม่ทำตามสัญญาจึงรู้ว่าแอนนาไม่สามารถคืนเงินได้ราเชลจึงไปแจ้งความแต่แอนนา ไม่มีเวลาจัดการกับคดีความเล็กๆแบบนี้เพราะเธอกำลังดำเนินการอยู่แผนการใหญ่ของตัวเอง แอนนากำลังวางแผนก่อตั้งมูลนิธิของเธอเอง ตั้งตามชื่อที่ตัวเอง คิดเอาไว้ มูลนิธิแอนนาเดลวี คลับศิลปะส่วนตัว ในงานเลี้ยงอาหารค่ำ เธอได้พบกับสถาปนิกชาวสเปนที่มีชื่อเสียงลูกชายของ ซานติเอโก คาลาทาวา กาเบรียล คาลาทาวาและถ่ายรูปคู่กับเขาเธอหยิบรูปคู่และเล่าให้คนอื่นฟังว่า ครอบครัวคาลาทาวาได้ช่วยเธอเช่าโบสถ์เก่าแก่แห่งหนึ่ง โบสถ์สูง6ชั้น จะเป็นที่ตั้งของชมรมศิลปะของเธอ มีพื้นที่ 45,000 ตารางฟุตจากนั้นเธอก็หยิบรูปคู่ที่ถ่ายกับศิลปินหลายคนบอกว่าพวกเขาจะช่วยจัดนิทรรศการศิลปะและมูลนิธิของเธอและภาพคู่เหล่านี้ อันที่จริง ในไม่กี่ปีนี้ อาศัยจัดดินเนอร์และถ่ายรูปคู่มาบน IG ของเธอ มักจะเห็นเธอบ่อยๆ ถ่ายรูปคู่สนิทสนมกับบรรดาเจ้าพ่อแห่งวงการศิลปะ และเรียกพวกเขาว่าเพื่อนที่เธอรักที่สุด แม้ว่าหลายคนจะเห็นแอนนาเป็นครั้งแรก แต่ก็มั่นใจว่าสถานะของเธอคือไฮโซตัวจริง ในวงสังคมของนิวยอร์กตัวตนของแอนนามีหลายเวอร์ชั่น บางคนบอกว่าพ่อของเธอเป็นมหาเศรษฐีบ่อน้ำมัน บางคนบอกว่าพ่อของเธอเป็นนักการทูตประจำรัสเซีย บางคนก็บอกว่าครอบครัวของเธอคือตระกูลยักษ์ใหญ่ที่มีอุตสาหกรรมเก่าในเยอรมัน แต่ทุกครั้งที่ได้ยินการสนทนาเกี่ยวกับประวัติของตัวเอง แอนนายิ้มจางๆเสมออย่างมีเลสไนเพื่อระดมทุนสร้างมูลนิธิศิลปะ เพื่อนทางธุรกิจของเธอก็ได้ช่วยติดต่อกับ โจเอล โคเฮน ฉายาหมาป่าผู้โด่งดัง วอลล์สตรีท อัยการในคดีจอร์แดน แบฟฟอร์ด ติดต่อผ่านโคเฮน แอนนา ติดต่อสถาบันทางการเงินขนาดใหญ่หลายแห่ง ติดต่อสำเร็จยังติดต่อสำนักงานใหญ่ที่อยู่ในลอสแองเจลิส ธนาคาร City Citizen และ Castle Investment Group แอนนามั่นใจและยืนยันกับธนาคารว่าเธอมีเงินในบัญชีต่างชาติ 6,700 ล้านดอลลาร์ เธอยังปลอมแปลงรายการเดินบัญชีของธนาคารสวิตเซอร์แลนด์ ยังใช้โปรแกรม Photoshop ตัดต่อแสดงบัญชีของเธอ ให้มียอดเงินในธนาคาร 20 ล้านเหรียญสหรัฐ เหมือนทุกอย่างจะราบรื่น แอนนาก็พบกับปัญหาใหญ่ที่เรากล่าวในตอนต้น ผู้จัดการโรงแรมฮาร์วาร์ดพบว่าตั้งแต่วันที่แอนนาเข้าพัก เธอไม่เคยจ่ายค่าธรรมเนียมใดๆเลย เธอมียอดค้างชำระ 30,000 ดอลลาร์ นี่ไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆ พนักงานโรงแรมเปลี่ยนรหัสล็อกประตูของแอนนา เอาข้าวของของเธอเก็บไว้ที่ห้องเก็บของ และตอนนี้ แอนนากำลังพักร้อนที่เมืองโอมาฮา เธอบอกกับพนักงานโรงแรมที่ชื่อเนฟว่าเธอได้เข้าพบกับวอร์เรน บัฟเฟตต์และบิลเกต เสร็จจากนั้นจะกลับไปจ่ายบิล และได้ลงรูปตัวเองทานอาหารเย็นที่จริงแล้ว ช่วงที่เธอเยี่ยมชมสนามกอล์ฟ เธอก็สะดุดเข้ากับบาเฟยที่กำลังจัดปาร์ตี้มื้อค่ำให้กับกลุ่มลูกค้า VIP เธอได้แอบเข้าไปเพื่อถ่ายรูปกับคนในงาน รูปถ่ายที่งานเลี้ยงอาหารมื้อค่ำโอมาฮาก็มีผลไม่นาน ธนาคารซิตี้แบงก์โอนเงิน 30,000 ดอลลาร์ในนามแอนนา จ่ายค่าโรงแรมโฮเวิร์ดให้เธอ ต่อมาเธอเกลี้ยกล่อมนายธนาคารของซิตี้เนชั่นแนลแบงก์รายันซาเลมให้เธอเบิกเงินเกินบัญชีของเธอทำให้เธอกู้เงิน 100,000 ดอลลาร์สำเร็จ 7 มิถุนายน 2560 เธอเบิกเงินเกิน 100,000 ดอลลาร์ แอนนาเช่ารถเทสลาสีเงิน ขับมาถึงประตูโรงแรมโฮเวิร์ด ประตูเปิดขึ้นอย่างช้าๆ แอนนาเดินออกมา เธอยังคงสวมแว่นตากันแดดเซลินขอบหนา เข้ามาในโรงแรมต่อว่าผู้จัดการ ไม่พอใจที่ย้ายของเธอโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากนั้นเธอเช็คอินเข้าโรงแรมบิ๊กแมนในใจกลางเมืองนิวยอร์ก แต่ว่า หลังจากพักที่บิ๊กแมนโฮเทลมาเกือบ 20 วัน และบิ๊กแมนโฮเทลก็ไม่ได้รับสิ่งที่เธอสัญญาไว้ ว่าจะโอนเงินจำนวน 11,000 ดอลลาร์ ดังนั้นห้องในโรงแรมบัคแมนของแอนนาจึงถูกล็อกจากด้านนอก ข้าวของในห้องก็ถูกยึดเช่นกัน จากนั้น แอนนา ย้ายไป W Hotel และพักอยู่ 2 วันแล้วก็โดนไล่ออกเหมือนกัน ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2560 แอนนากลายเป็นคนเร่ร่อน เธอสวมชุดกีฬาแบรนด์ดีไซน์ราคาแพงเก่าๆ เดินเตร็ดเตร่ไปตามถนน ในเวลานี้ธนาคารก็ปฏิเสธคำขอกู้เงินของเธอเช่นกัน สาเหตุคือไม่มีรายได้ที่น่าเชื่อถือในการชำระคืนเงินกู้ ที่สุดแห่งการหลอกลวง และบิลที่ยังไม่ได้ชำระจำนวนมาก ทำให้เธอลำบาก แอนนาเดลวีถูกจับในเดือนมกราคม ในระหว่างการสอบสวนของแอนนา อัยการตกใจมาก หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่แค่มีสถานะปลอม แม้แต่ชื่อและสัญชาติของเธอก็ยังปลอม ชื่อจริงของเธอคือแอนนาโซโรคิน เกิดในปี 2534 ในครอบครัวธรรมดาในรัสเซีย ปี 2550 เธอย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอที่เยอรมัน อยู่เมืองเล็กๆในชนชั้นกรรมกรที่อาศัยอยู่ในขณะนั้น พ่อแม่ของแอนนาไม่ใช่เศรษฐีแน่นอน แต่เป็นคนขับรถบรรทุก แม้ว่าฐานะการเงินของครอบครัวจะไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่แอนนาจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมในปี 2554 พ่อแม่ของเธอกัดฟันและจ่ายเงินสนับสนุนให้แอนนาไปลอนดอนไปเรียนศิลปะ ที่วิทยาลัยเซ็นทรัลเซนต์มาร์ติน หลังจากนั้นไม่นาน แอนนาลาออกและไปปารีสเพียงลำพัง ที่นั่นเธอหวังว่าจะได้สิ่งในฝัน คือโอกาสในการฝึกงาน ที่นิตยสารโพโพและในตอนนั้นเอง ที่แอนนาได้ติดต่อกับคนแวดวงเซเลบริตี้และคนดัง เธอกำลังค่อยๆหลงสู่การมีชื่อเสียงและเงินทอง จนทำให้เธอเปลี่ยนชื่อเป็นแอนนาเดลวีและเริ่มเปลี่ยนตัวตน และพ่อแม่ของเธอไม่รู้จนกระทั่งเธอถูกจับกินใช้อย่างประหยัดเพื่อส่งลูกสาวให้เล่าเรียน ถูกเธอทำลายพังหมดก่อนที่แอนนาจะถูกเปิดโปงในที่สุด การหลอกลวงครั้งใหญ่นี้อยู่ในนิวยอร์กถึง 10 เดือน เธอฉ้อโกงธนาคาร นักออกแบบแฟชั่นและโรงแรม บริษัทเช่าเครื่องบินส่วนตัว และคนที่เธอเรียกขานเขาว่าเพื่อน ยอดรวมสูงถึง 275,000 ดอลลาร์สหรัฐ แต่แอนนา เธอไม่เคยสารภาพความผิดของเธอ ช่วงที่เธออยู่ในเรือนจำ เธอให้สัมภาษณ์กับ New York Times ถ้าฉันขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำ ฉันกำลังหลอกลวงคุณ หลอกทุกคน หลอกตัวเอง เมื่อถูกถามว่าจะทำอีกไหม เธอตอบว่าทำ อาจจะทำ ในเดือนเมษายน 2562 หลังจากการพิจารณาของคณะลูกขุน 2 วัน แอนนาโซโรคิน ถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีฉ้อโกงหลายครั้ง และรวมถึงข้อหาโจรกรรม 2 ข้อหา เธอถูกตัดสินจำคุกที่ Rikers Island Prison รับโทษจำคุก 4-12 ปี ปรับ 24,000 ดอลลาร์สหรัฐ และได้รับคำสั่งให้ชดใช้เงินราว 199,000 เหรียญสหรัฐ แน่นอนว่าเธอไม่มีเงิน หลอกคนรวยในนิวยอร์กและปารีสไปทั่ว ชื่อแอนนา พาดหัวข่าวของสื่อชั้นนำมาสักพักแล้ว การแต่งกายของเธอระหว่างการพิจารณาคดี ยังได้ inspire มาจากนิตยสารชั้นนำ เช่น GQ ตอนรายงานตัว แอนนายังได้จ้างสไตลิสต์ที่เคยออกแบบสไตล์ให้มาดอนน่า มาดูแลการแต่งตัวของเธอ เสื้อเชิ้ตเซนต์ลอเรนซ์เดรสสีดำทรงต่ำของมิวมิว กางเกงทรงหลวมของวิกตอเรียเบคแฮม ศาลกลายเป็นพื้นที่แสดงของแอนนา สื่อต่างๆ รอทำข่าวอยู่หน้าศาล หวังว่าจะสามารถเก็บภาพชุดของเธอในวันนั้น แต่ชีวิตที่ดันดราม่ากว่านี้ทำให้แอนนากลายเป็นคนดังตัวจริงหลังโดนจับ Netflix และ HBO TV ประกาศว่าพวกเขาจะดัดแปลงเรื่องราวของแอนนาให้เป็นซีรีส์ ได้สร้างละครยอดฮิต แซนเดอร์ รีมัส จาก Intern Gay เธอจะทำหน้าที่เป็นนักเขียน เนฟเคยมาที่เรือนจำเพื่อไปเยี่ยมแอนนา บอกข่าวกับเธอ แอนนาฟังแล้วดูเหมือนสงบมาก ว่ากันว่าเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์และมากับล็อบบี้ ทุกคนสนใจที่จะเล่นเป็นแอนนาหญิงสาวลึกลับ แอนนาวัย 29 ปี ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการทัณฑ์บน วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 เธอจะได้รับการปล่อยตัวเมื่อเธอพ้นจากเรือนจำ ซีรีส์ที่มาจากเรื่องราวของเธออาจจะ on air อยู่ในเวลานั้น อาจจะเป็นวันที่แอนนาได้ทำตามความฝันที่เป็นจริงในอเมริกัน ที่สุดแล้วชีวิตก็ประมาณนี้ เต็มไปด้วยละครและสิ่งที่ไม่รู้จัก อยากจะบอกอะไรกับเรื่องนี้ ฝากข้อความในคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันมุมมองของคุณ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับ